สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มีข่าวสารมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ พี่เป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกท่านนะคะ ซึ่งจากที่ทางการมีมาตรการเยียวยาเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ หลายๆท่านนะคะ ยังอยู่ในสถานะรอการตรวจสอบอยู่และมีหลายๆท่านนะคะที่ ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทำไมมันไม่ถึงคิวเราสักทีเมื่อไหร่จะถึงคิวเรานะคะ และกลุ่ม สถานะรอการตรวจสอบเนี่ยมันเหลือคนมากน้อยแค่ไหน และคนที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้พี่เป้ไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านเลยนะคะ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปก็จะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ หักจากผู้ที่ลงซ้ำๆกันนะคะ มีผู้ลงทะเบียนอยู่ที่ 23 ล้าน5แสนคนนะคะ ก็มีหลายท่านที่ผ่านเกณฑ์แล้ว และหลายท่านที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ และอีกหลายท่านนะคะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ เหลืออยู่ที่ 600,000 คนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบตอนนี้เหลือที่ 600,000 คนค่ะ และสำหรับขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ ขอข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ที่4 ล้าน4แสนคนนะคะ และยังไม่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ที่1 ล้าน9แสนคนนะคะ และกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ 20 เมษายนว่าจะทำการตรวจสอบให้เสร็จสิ้นนะคะ ในอาทิตย์นี้ตอนนี้ก็วันอังคารแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆ คนยังอยู่ในสถานะรอการตรวจสอบและขอข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เลย ซึ่งเหลืออีกเวลาถ้าภายในอาทิตย์นี้นะคะ ก็เหลืออีกแค่ พุธ พฤหัส ศุกร์นะคะ 3 วันถึงวันที่ 24 นะคะ ซึ่งเสาร์อาทิตย์ AI หยุดทำงานนะคะ ซึ่งนะคะกระทรวงการคลังเขาจะตรวจสอบให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ เหลือเวลาอีกแค่ 3 วันนะคะ ก็คือ 22 23 และ 24 เท่านั้นนะคะ และพี่เป้ก็ขอภาวนาว่าอย่าให้ได้เลื่อนไปอีกเลยนะคะ เพื่อนๆหลายท่านก็จะได้รู้ไปเลยว่าได้ไม่ได้ยังไงนะคะ เราก็จะได้รีบอุทธรณ์นะคะ ทบทวนสิทธิ์กันนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็ ขอให้ผ่านนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ พี่เป้ลงให้ทันทีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ